หลังการหายตัวไปอย่างลึกลับของนางสาวมยุรียอดพเนาหรือน้องหลิวสาวโรงงานวัยสิบเก้าปีเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครอบครัวยอดพเนาต้องรอคอยนานถึงสิบสองปีกว่าที่จะได้รับความยุติธรรมไปเคาะที่รูปเขาบอกเขาว่าหลิวเอ๋ยให้พ่อให้แม่ชนะเขาบ้างนะลูกจุดธูปต่อหน้าพระว่าขอให้เราชนะคดีคิดอยู่ในใจเสมอว่าเขาทำอะไรไว้ก็ขอให้เขาได้รับกรรมไปชีวิตคนที่เสียไปก็ขอให้เราได้อะไรกลับมาให้เราได้ทำบุญให้เขาบ้างตั้งแต่แจ้งคนหายกับกระจกเงาแล้วตามจนเจอศพน้องหลิวว่าเขาตายไปแล้วมันก็ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยแต่ก่อนรอแต่คำตอบว่าลูกหายไปไหนแต่พอรู้คำตอบพ่อแม่ก็จะได้รู้ว่าเขาไม่อยู่แล้วไม่ต้องรอเขาแล้วลูกไม่ได้กลับมาบ้านแล้วคำพูดที่แม่ของน้องหลิวพูดไว้ก่อนที่ศาลฎีกาจะอ่านคำตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนายจุมพลสุภาพงศ์หรือผอ.ตุ๊ผู้ต้องหาย้อนไปเมื่อเช้าวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านางสาวมยุรีหรือน้องหลิวยอดพเนาหลังจบการศึกษาระดับชั้นม หก ขณะนั้นอายุเพียงสิบเก้าปีได้ไปทำงานเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเป็นระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนก่อนหายตัวไปจากบริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่งมีพยานกล่าวตรงกันว่าพบเห็นน้องหลิวขับรถจักรยานยนต์มาที่ห้างดังกล่าวและจอดรถทิ้งไว้ที่นั่นก่อนขาดการติดต่อไปต่อมามีข่าวลือสะพัดประกอบกับการสอบถามเพื่อนร่วมงานว่าน้องหลิวน่าจะไปทำงานที่ต่างประเทศประกอบกับอุปนิสัยเป็นคนที่ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครแต่จะพึ่งพาตัวเองมากกว่าและเอาตัวรอดด้วยตัวเองมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วครอบครัวจึงคิดว่าน้องหลิวอาจไปหาทำงานที่อื่นหรือตัดสินใจกลับไปคบหาคืนดีกับชายที่มาติดพันกันที่ก่อนหน้าจะหายตัวไปได้มีปัญหาและพยายามจะเลิกรากันอย่างไรก็ตามครอบครัวยังไม่หมดหวังที่จะออกตามหาแต่หาอย่างไรก็หาไม่พบจึงร้องขอความช่วยเหลือไปที่ศูนย์คนหายมูลนิธิกระจกเงาและพยายามติดตามข้อมูลจากศพไร้ญาติกระทั่งพบข้อมูลว่าเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการพบศพหญิงนิรนามบริเวณไร่อ้อยหมู่ สิบสาม ตำบลท่าเกวียน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วไม่มีเอกสารติดตัวและมีร่องรอยถูกยิงตามตัวหลายจุดทางเจ้าหน้าที่จึงนำศพดังกล่าวไปเก็บไว้ที่สุสานพุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาตำบลหนองอิรุณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเป็นเวลานานถึงแปดปี ทางครอบครัวจึงได้ขอตรวจ ดี เอ็น เอ จากร่างที่พบปรากฏว่าตรงกับของพ่อแม่ที่ออกตามหาลูกสาวจึงมั่นใจว่าเป็นร่างของน้องหลิวแน่แล้วหลังจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการสืบสวนคดีนี้แจ้งว่าคืบหน้าแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลให้ออกหมายจับผู้ต้องสงสัยโดยมั่นใจว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ตัวจากนั้นศาลจังหวัดสระแก้วได้อนุมัติหมายจับเลขที่จอจาน สองแปดทับสองห้าหกสี่ ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของตนเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายพกอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวโดยไม่มีเหตุอันสมควรเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายศาลจังหวัดสระแก้วเข้าจับกุมผอ.จุมพลสุภาพงศ์ที่บ้านพักในจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมทั้งนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายโดยในเบื้องต้นนายจุมพลให้การปฏิเสธด้านกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของนายจุมพลสุภาพงศ์หรือผอ.ตุอายุ ห้าสิบหก ปีขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าน้องหลิวทั้งนี้จากการสอบถามครอบครัวของน้องหลิวทราบว่าผอ.จุมพลได้ชอบพอกับน้องหลิวสาวโรงงานและได้ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆและอยู่ๆน้องหลิวได้หายตัวไปจึงออกตามหาแต่ไม่พบจึงขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาก่อนจะพบศพหญิงนิรนามในท้องที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วและจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ผลปรากฏว่าเป็นของน้องหลิวด้วยตรงกับ ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่ที่ออกตามหา สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังศาลจังหวัดสระแก้ววิเคราะห์จากพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนสภ.วัฒนานครรวบรวมนำส่งพนักงานอัยการจังหวัดสระแก้วซึ่งมีทั้งหลักฐานจากอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุซองปืนผลการตรวจ ดี เอ็น เอ และคำให้การของเพื่อนผู้เสียชีวิตมีความชัดเจนเชื่อได้ว่านายจุมพลสุภาพงศ์หรือผอ.ตุอดีตผอ.โรงเรียนกระทำผิดตามฟ้องจริงจึงมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามคำร้องเป็นเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทขณะศาลอ่านคำพิพากษาผอ.จุมพลจำเลยในคดีถึงกับทรุดนั่งลงเพื่อหยิบยาดมในกระเป๋าขึ้นมาดมโดยศาลแนะนำให้จำเลยอุทธรณ์ในชั้นฎีกาก่อนจะถูกตำรวจที่ประจำในศาลเข้ามาควบคุมตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปต่อมาจำเลยยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ได้พิพากษายืนให้จำคุกจำเลยตลอดชีวิตเหมือนกันและจำเลยได้ยื่นฎีกาและศาลฎีกาได้นัดฟังคำพิพากษาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยตั้งแต่เช้าเวลา แปดนาฬิกาที่หน้าศาลจังหวัดสระแก้ว นายเอกลักษณ์ลุ่มชมแข หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหาย มูลนิธิกระจกเงา ได้นำนายสมศักดิ์ยอดพเนา อายุ หกสิบห้า ปี บิดาของผู้เสียชีวิต มาร่วมฟังคำพิพากษา โดยนายสมศักดิ์ได้นำรูปของนางสาวมยุรี หรือน้องหลิวยอดพเนา บุตรสาวที่ถูกฆาตกรรม มาร่วมฟังคำพิพากษาด้วย ทั้งนี้จากการตรวจสอบข้อมูลทราบว่าขณะนี้นายจุมพลสุภาพงศ์หรือผอ.ตุ๊จำเลยในคดีนี้ได้ถูกย้ายไปคุมขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดระยอง โดยศาลจะใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากเรือนจำจังหวัดระยอง มารับฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาจังหวัดสระแก้ว กระทั่งเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนายสมศักดิ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาได้เดินลงมาจากศาลหลังศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาแล้ว โดยนายสมศักดิ์บอกว่ารู้สึกดีใจที่ศาลให้ความยุติธรรม โดยศาลฎีกาได้พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์คือให้จำคุกจำเลยตลอดชีวิต และให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามคำร้องเป็นเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ซึ่งนายสมศักดิ์บอกว่าค่าสินไหมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เนื่องจากจำเลยยังติดคุกอยู่ คงต้องให้มูลนิธิกระจกเงาดำเนินการต่อ จากนั้นนายสมศักดิ์ได้เดินทางไปเยี่ยมนางสุรีวรรณยอดพเนา มารดาของน้องหลิว ซึ่งป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เพื่อบอกถึงผลคดีในวันนี้ เพราะถือว่าคดีสิ้นสุดแล้ว